การเตรียมก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ ระหว่างหมอชิตสะพานใหม่คูคต ก่อสร้างเป็นทางยกระดับมีทั้งหมด สิบหก สถานี รวมระยะทางราว สิบแปด กิโลเมตร แนวเส้นทางเริ่มจากรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีหมอชิต สิ้นสุดที่สถานีคูคตบริเวณคลองสองจังหวัดปทุมธานี มีกำหนดแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งนี้การก่อสร้างในช่วงแรกจะต้องมีการรื้อถอนสะพานดังสองแห่ง คือแยกรัชโยธินและแยกเกษตรโดยในส่วนของแยกรัชโยธินจะเป็นแยกแรกที่จะมีการรื้อถอน และต้องรื้อถอนทั้งหมดตามแบบก่อสร้าง แนวทิศทางถนนรัชดาภิเษกเพื่อก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดตามแนวทิศทางเดิม พร้อมกับก่อสร้างสะพานข้ามแยกรัชโยธิน ตามแนวถนนพหลโยธินเพิ่มอีกหนึ่งตัว เท่ากับว่าแยกดังกล่าวจะมีทั้งอุโมงค์ทางลอด และสะพานลอยข้ามแยก จากการลงพื้นที่ของทีมงานปัญหาคนกรุงในการสอบถามความคิดเห็นของประชาชนพบว่ารู้สึกพึงพอใจที่จะมีการพัฒนาสร้างรถไฟฟ้าทำให้การจราจรในอนาคตมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่ในช่วงที่มีการก่อสร้างนั้น คงจะต้องพบกับปัญหาความเดือดร้อนอย่างแน่นอน
โอ้รถติดมาก ทุกวันเนี่ยขนาดไม่รื้อสะพานสะพานมีดูก็ยังติดคุณมาดูตอนเย็นเลยตอนเย็นกับตอนเช้าเนี่ยติดตั้งกันนู่นเซ็นทรัลมาเนี่ยมาติดถึงตรงนี้เลยแล้วก็ยาวไปยันถนนพหลโยธินเนี่ยไปยาวนู่นเลยอ่ะตรงไอ้สะพานใหม่อ่ะไปแยกวัดพระศรีอ่ะนั่นแหละจะติดไปตลอดเลย เพราะว่าผมฟังข่าวสะพานนี่เขาเขาคล้ายๆว่าจะรื้อออก รื้อทำอุโมงค์ยังไงไม่รู้นะเพราะว่าทำรถไฟฟ้า อันนี้เขาต้องเตรียมก่อนแหละอย่างนี้เป็นเรื่องของจราจรนะเพราะว่ายังไงมันก็ติดอ่ะมันแก้ไขยากถ้ามีไฟฟ้าผมว่าจะดีนะ เพราะคนจะแบ่งไปใช้รถมั่ง ใช้รถไฟฟ้ามั่งเพราะรถยนต์จะได้เซฟ ไปงั้นเส้นนี้รถยนต์มันเยอะ ถ้าขับไปรถไฟฟ้าไปตลอดนะคนก็จะขึ้นรถไฟฟ้าเพราะมันจะเข้าเมืองได้ง่ายไปต่อที่หมอชิตอ่ะ มันก็เป็นทางเลือกดีเพราะถ้าเป็นถ้าเป็นรถยนต์ปล่อยแบบนี้นะมันก็ติดอย่างนี้แหละ
สำหรับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนในช่วงที่จะมีการก่อสร้าง คือปัญหาของการจราจรของถนนพหลโยธินและถนนรัชดาภิเษก โดยถนนทั้งสองเส้นนี้เป็นเส้นทางหลักที่ประชาชนใช้เป็นเส้นทางเข้าออกบริเวณเมืองด้านเหนือของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนจะมีสภาพการจราจรติดขัด ทั้งนี้ก่อนจะมีการก่อสร้างกองบัญชาการตำรวจจราจร บริษัทเอกชนผู้รับเหมา และการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้มีการหารือเพื่อหาแนวทางในการรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น จะต้องให้ผู้รับเหมาเพิ่มช่องทางถนนรัชดาภิเษกขาเข้าออก จากปกติพื้นราบมีด้านละสองช่องจราจร และบนสะพานอีกสองช่องจราจร เป็นด้านละสี่ช่องจราจรตามปกติในการรื้อย้ายสะพาน จะมีการประสานงานให้รื้อทีละฝั่งก่อน เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัด รวมทั้งต้องปรับสัญญาณไฟจราจรใหม่ โดยเปิดสัญญาณไฟให้รถที่มาจากรัชดาภิเษกขาเข้าและออก สามารถตรงได้ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ แต่การปรับสัญญาณไฟจราจรนั้น อาจจะส่งผลกระทบต่อถนนพหลโยธินขาออก และขาเข้า เพราะรถจะต้องรอไฟสัญญาณจราจรนานขึ้น